วันนี้เราจะไปตามหาปูที่มีแค่ที่เดียวในโลกนะครับคือประเทศไทย โดยปกติแล้วปูก็น่าจะอยู่ตามทะเลป่าชายเลนนะครับแต่นี่เป็นปูที่อยู่ในป่าดิบชื้นครับอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานช่วงเช้าๆเนี่ยเราเข้ามาและได้ยินเสียงชะนีร้องโหยหวนนะครับเพราะว่าเรามาถูกที่แล้ว
ถ้า
นี่คือชะนีมือขาวครับไม่ได้ขาวแค่มือนะครับตัวก็สีขาวด้วยเกาะอยู่บนยอดไม้ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับหาสัตว์ดูยากนิดนึง แต่ก็มีนกจาบคาเขาน้ำเงินตัวนี้มาเกาะให้ดูสวยมากๆแต่นี่แหละครับเลยกลายมาเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้เจอสัตว์บนถนนเพราะบางครั้งเนี่ยสัตว์แอบอยู่ข้างทางนะครับแต่ฝนตกลงมาก็เลยต้องย้ายที่ครับใช่แล้วครับทุกคนเราเจอเป้าหมายแล้วนะครับสัตว์ที่มีแค่ที่เดียวในโลกครับคือประเทศไทยก็คือเจ้าปูตัวนี้ครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูแบบใกล้ๆนะครับปูตัวนี้มีชื่อว่าปูม่วงไหมทองเรียกได้ว่าเป็นปูที่สวยที่สุดตั้งแต่ผมเคยเห็นมาแล้วนะครับแต่ตัวแค่นี้ก็ดูเหมือนจะดุครับชูก้ามขึ้นมาจะหนีบแล้วทรงแล้วตัวนี้น่าจะเป็นตัวเด็กนะครับสีกระดองยังไม่ค่อยเข้มเลยขายังคนละสีเพราะถ้าโตเต็มวัยจริงๆเนี่ยจะมีขีบสีทองแบบนี้เลยแค่แถวป่าแก่งกระจานที่เดียวในโลกนะครับหาตัวยากมากก็เลยจะช่วยน้องข้ามถนนนะครับค่อยๆจับน้องแล้วก็ระวังโดนหนีบนะครับแล้วก็ย้ายข้ามฝั่งไปนะครับจะได้ไม่โดนรถเหยียบก็โบกมือ
เรียก ดู เจอได้ ผม
bye bye กันโดยการชูก้ามแล้วก็ขอให้น้องโชคดีนะครับกลายมาเป็น moment สุดประทับใจของผมในวันนี้ที่ผมมาแก่งกระจานเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้งก็เพิ่งเคยเจอครั้งแรกก็วันนี้แหละครับ